Just give me a sign. I've been looking, looking for you. Give me a sign. I've been looking, looking for you.
ไปพร้อมเดินทางแล้วครับ เอาของมาแจกน้องๆกัน นี่ฮะขนมนะครับ สิบห่อนะครับ นี่เราถึงตัวไทรงามแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปที่โรงเรียนนะครับวันนี้ออกสายนิดนึงนะครับพอดีติดธุระนะครับ
เอ้าคาบูเหมือนกันนี่หว่า
กระบูเดิม สวัสดีครับอ่าพวกเราเจ้าพ่อพาหลงนะครับตอนนี้เราถึงโรงเรียน บ้านโนนตะแบกนะครับ อ่าอยู่ที่พิมายนะครับ ตอนนี้เรามาในกลุ่มพี่ๆจุดกลางเต็นท์นะครับมาช่วยทาสีนะครับ เนี่ยพี่อ้นนะครับ อ่ะพี่อ้นไปไหนล่ะเนี่ยถ่ายแล้วนะครับพี่
เดี๋ยว ไปเอาเสื้อให้สมาชิกครับมันร้อนแดดมันร้อนมากครับ
กลุ่มพี่ๆเขาจัดนะครับเราก็มาสมทบนะครับ ก็เอาขนมมานิดหน่อยนะครับจากเพื่อนๆผมนะครับสาวๆ แล้วก็เงิน เงินของรุ่นน้องอีกนิดนึงนะครับรวมกันมานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปทำงานกันครับ
พี่น้อง
นี่ครับ กับกะเพราพริกนะครับมีแต่พริกกับกะเพรานะครับ
เรามืออาชีพ
นี่ผัดหมี่ แวบ นี่ตอนเที่ยงนะครับก็แวะทานข้าวนะครับ ของพี่ๆครับในกลุ่ม อ่ะรับประทานอาหารกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูว่าอาหารมีอะไรบ้าง กินข้าวนะครับผมทานข้าว
นู่นถังครอบอยู่นู่น นี่ตัวนี้ใหญ่ใช่ไหม
คือปลาอะไรพี่
อันนี้จะดู
ชะโด เอ่อ
สามโมง แรกให้ตา อันนี้จะดู
ชะโด อ่าตอนนี้เราทาสีบริเวณเสาธงเป็นสีเหลืองนะครับเนี่ยน้องๆในกลุ่มพี่อ้นนะกลุ่มพี่นิก ช่วยนะครับ ไปลุยงานกัน นี่ครับคือผลงานนะครับ นี่ฮะ สีเสาธงนะครับ สีเหลือง แจ่มแมว พอใช้ได้นะครับ สีเสาธงนะสีเหลืองนะ ทาเสร็จเมื่อกี้เองครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยตรงอื่นต่อ
เขียนเต็มที่เลยเนาะเต็มสูตร
แหละเย็นดีว่ากัน
ชมเวที ชมไฟแสงสีเสียง
ต้องเป็นอาจารย์ไข่ปลอมตัวมา แต่พอถอดแบตเอ้าไม่ใช่
เหงือบไหนนิดหน่อย
มันยังเหงือกอะไรเหรอ
นี่นะกำลังถ่ายคลิปให้
ถ่ายคลิป คลิปไหนเนาะ
พ่อ พ่อบอกครูกลับได้เลยค่ะ
ตรงนี้เป็นบริเวณที่สนามเด็กเล่นนะครับ ที่คุณครูกับ อ่า พี่ๆจุดกางเต็นท์กำลังช่วยกันทาสีนะครับ นะฮะ เป็นสีน้ำมันนะครับ ทั้งหมดเลย บริเวณโซนนี้นะครับ ไปเราไปดูโซนอื่นกันต่อไป นี่เรามาถึงโซนสนามตะกร้อนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับอันนี้ผมยังเดินมาไม่ถึงนะครับ ไปเราไปดูข้างหน้ากัน บริเวณสนามตะกร้อ
ปิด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 
อันนี้งานทาสีรอบที่สองนะครับ เพื่อความเนียนนะครับ โดยช่างอ้น ฟินิก อันนี้งานเก็บสีรอบสองของช่างอ้นฟินิก กับพี่อ้น อ้นอะไรดีวะ
ส่งไปในนี้ได้ไหมเหมือนในแชทพี่อะ
ได้ได้ครับ นี่ครับมอบให้ก่อนนะครับห้าร้อยเป็นทุนนะครับครูแก้ว ครับ